หมู่ข้าพุทธบริษัทอันมาพร้อมเพรียงกันวันนี้ ยังใต้เบื้องบรมพุทธสถาน เพื่อประกอบการงานพระบรมธาตุนาดูน ให้บริบูรณ์จำเริญด้วยธรรมทั้งหลาย ทั้งมุ่งหมายเซ่นไหว้ บวงสรวงปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ทั่วทิศสาของอาณาพุทธสถานอันบรมพิมานนี้ ขอจงจำเริญเลิศสวัสดิผล บันดาลบันดลมงคลมี ด้วยอำนาจบารมีแห่งพุทธบรมสารี จงพิพัฒน์ศรี มีลาภาอันประเสริฐ บังเกิดแก่หมู่ข้าทั้งหลายด้วยเทอญ
อ่าย่อตัวนะคะย่อตัวแล้วก็ย่ำเท้าเตรียมหมุนนะคะลูก เอียงด้วยนะคะเพื่อความสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะเอียงด้วย จัดแถวด้วยนะคะท่านี้นักเรียนสามารถจัดแถวได้ดีมากเลยนะคะ อ่าดูคอคนหน้านะคะ อ่าคนที่หกลูกคนที่หกนะคะ ดูด้วยนะคะนักเรียนอย่ารำเพลินนะคะ โมเมนต์ว่ารับได้รับเอาเด้นะคะเราก็ต้องดูนะคะดูด้านหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ท่ารำนี่สวยมากลูกนะคะถ้าบวกนะคะการจัดแถวที่ตรงมากๆนะคะมันจะยิ่งเพิ่มทวีความสวยมากขึ้นนะคะตอนนี้ความอ่อนช้อยอ่อนหวานนี่มีมาร้อยนะคะมีมาร้อยเลยตอนนี้ แต่ว่าวันนี้จะมีปัญหาในเรื่องของแถวตรงนิดนึงนะคะ จะค่อนข้างโค้งหน่อยเพราะว่า โดมเราไม่ยาวขนาดนี้อ่ะลูกนะคะ อันนี้ช่วงอาจจะยาวนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูแล้วก็จัดแถวอยู่ตลอดเวลานะคะเราจะไม่เพลินเกินไปนะคะเราจะต้องดูคอคนหน้าตลอดนะคะเพราะว่าพื้นที่มันยาว อย่าลืมนะลูกช่วงมันยาวนะคะดูคอคนหน้าตลอดนะคะทุกแถวนะคะ แถวครูติ๊กยังไม่ครูติ๊กนะคะคนที่สี่ยังไม่ตรงเลยนะคะ
จุบัน วันนี้ยังมีความงาม ชาวมหาสารคาม มีศรัทธาสูงส่ง รวมบำเพ็ญศี
อ่าถ้ารำสวยแล้ว อย่าลืมย่อตัวพร้อมกัน
ลง ขจัดความลุ่มหลง ชำระ อวิชชา
ประชาสัมพันธ์ถึง staff นะคะ staff เตรียมด้วยนะคะ เพราะว่ารอบนี้ครูจะซ้อมเป็นรอบสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ staff เตรียมด้วยนะคะ ถ้าน้ำยังไม่หมดเตรียมน้ำด้วยนะคะแลจะร้อนอยู่
สาธุชน สุขสันต์กันทั่วหน้า เพราะแรงศรัทธา ในองค์พระธาตุนาดู
ลำจริงวันที่แปดครับ แต่วันที่แปดจะมีกลุ่มแม่บ้าน ทุก อำเภอของมหาสารคามเข้ามาสมทบนะครับ ก็คือถนนที่รอบองค์พระธาตุนาดูนนี้จะเต็มไปด้วยนางรำครับอันนี้เป็นส่วนของนักเรียนนะ
อ่านักเรียนดูครูนะคะคนที่หก คนที่หกนะคะ
พรุ่งนี้เขามาซ้อมใหญ่ครับผมอาจจะมาดูอีกทีหนึ่ง
ขยับไปทางทิศตะวันออกอีกหนึ่งเก้าทุกคนนะคะคนที่หก อ่าคนที่หก
Hi สวัสดี
โอเค
How are you day going
ทุกคนนะคะจนถึงข้างหลังสุดนะคะ อ่า
Beautiful and lovely day.
คนที่ห้าขยับไปทางทิศตะวันออกอีกหนึ่งเก้า
อ่า ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
หนึ่งเก้าค่ะลูกทุกคนคนที่ห้านะคะ ขยับเลยลูกขยับเลย คนที่ห้านะคะขยับทางทิศตะวันออกเลย อ่า ขยับจนถึงคนสุดท้ายคนสุดท้ายยังไม่ขยับลูก คุณครูพิจักรคะ คุณครูพิจักรคุณครูพิจักรเอาทีมงานมาตรงนี้ใหม่หน่อยนะคะ ข้างหน้า แท่นนะคะเพราะว่าแท่นให้มันตรงกับไอ้ บันไดสีแดงๆเราจะได้มาร์กจุดใหม่ค่ะ เพราะว่าจะให้เด็กๆคนที่ห้าหกเนี่ยเขาดูมุมเลยแล้วกันนะคะ ดูมุมแท่นเลยค่ะ ค่ะให้ตรงให้ตรงบันไดบันไดแดงๆตรงพระธาตุนะคะ
นี่คือมองเกิดกรรม นครงามจำปาสี
ใช่ใช่ใช่
ยกทวารวดี
ค่ะ
คือห่มโพสี ของไทยบ้า น พระเจ้าชัยวรมันที่เจ ยุคของเรื่องเดชคนสืบสาน ก่อนเป็นนาดูนพุทธสถาน ให้เราลูกหลานได้ร่มเย็น ใต้แสงตะวันและจันทร์เพ็ญ ขอรำขอเล่น อวยพระธาตุนา ดู มาเอาบุญทำบุญหัวใจ เด็ดดอกไม้จากใจบูชา พระบรมพระธาตุนาดูนเป็นมงคลชาวพุทธทั่วลา เดือนสามเพ็ญเดือนเด่นเดือนห้า มาเฮามาไหว้พระธาตุนาดูนมาเฮามาไหว้พระธาตุนา สารคามเมืองการศึกษา
บัวไขสายกลาง พี่สมจิตตีแสนนะครับกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาดูพิธีซ้อมใหญ่ครับ
อ๋อแถวห้าสวยเลยตอนนี้
แล้วก็วันจริงวันที่แปดนะฮะผมจะไลฟ์ให้ชม
ไม่เคยตรงขนาดนี้เลยแถวห้าเยี่ยมยอด
ถ้าเกิดไม่ได้ไลฟ์ทางช่องนี้ก็มีช่องหมอลำดังออนทัวร์กับท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะครับ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสวยนะคะ หกยังไม่สวยตรงกลาง หกตรงกลางลูก อ่าเสื้อกันหนาวดำๆนะลูก อ่าคนเจ็ดตรงกลางเหมือนกันนะคะคนที่เจ็ดตรงกลางเหมือนกันนะคะยังไม่สวยใช่ค่ะตรงครูเบน อ่าตรงครูเบนนะคะ อ่าแถวหกสวยมากตอนนี้ อ่า เลยเลยครูเบนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งยังไม่ตรงช่วงนี้นะคะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า นิดนึงนะคะนักเรียนจะไม่ต้องมองเห็นครูนะคะเห็นแต่คอคนหน้าอย่างเดียวนะคะถึงจะตรงนะคะ แปดเก้าสิบนี่ตรงตลอดนะคะสวยมากนะคะเดี๋ยว คนแปดคนเก้าคนสิบ เหลือคนที่เจ็ดนะคะตอนนี้ อ่าคนเจ็ดช่วงกลางๆนะคะคนเจ็ดนะคะลูก ห้าหกสวยแล้ว อ่าถ้ารำเพลงนี้สวยนะคะประกอบกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของลูกๆตอนนี้นะคะความสวยมากๆเลยตอนนี้นะคะ อ่าอย่าลืมเอียงศีรษะด้วย อ่าสวยค่ะลูก อ่าตอนนี้นะคะดูแถวสวยนะคะ ด้านข้างก็สวยมากนะคะตอนนี้ อ่าโอเคนะคะโอ้โหเสียงปรบมือดังมากนะคะ